นายกรัฐมนตรีชี้แจงประเด็นในเรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการเดินหน้าแจกเงินงบประมาณดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้นายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่าในส่วนของการชี้แจงนะคะ ได้ตอบข้อกังขาของพรรคฝ่ายค้านที่มีการสอบถามเข้ามา ในเรื่องของวงเงินที่จะนำมาใช้ในเรื่องของงบประมาณแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท จะเข้าสู่ระบบอยู่ที่ ห้าแสนล้านบาทในการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ และจะเดินหน้าตามไทม์ไลน์ในการแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะ ทั้งนี้จะเป็นการยกระดับกระตุ้นเศรษฐกิจล็อตใหญ่ในประเทศค่ะ คุณผู้ชมรอรับสิทธิ์ในการจ่ายเงินแน่นอนค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่ได้รับสิทธิ์มีผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศมองว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตนั้น ควรที่จะแจกให้กับกลุ่มเปราะบาง ให้กับพี่น้องประชาชนบัตรคนจนผู้สูงอายุ กลุ่มที่มีรายได้น้อยก่อน ตัวเองมองว่าไม่จำเป็นค่ะทุกคน ห้าสิบ ล้านคนต้องได้รับเงินพร้อมกัน หนึ่งก้อนก้อนเดียว หนึ่งหมื่น บาท